สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA เก้าอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นอวีจงในตำแหน่งของ อี พี Lane นั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทางอวีจงได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันอวีจงนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางอวีจงได้มากกว่านี้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้เอามาพูดทั้งหมดนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวที่สามารถแก้ทางอวีจงได้ครับนั่นก็คือฟังโก้นั่นเองนะครับก็จะเน้นไปทางตัว ซี ซี นะก็ไม่ให้อวีจงได้เล่นนะครับผมพยายามหยุด skill อวีจงเอาไว้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนโถมและปิด damage ให้เร็วที่สุดนะครับผมตัวที่สองนะครับนั่นก็คือไมโนทอร์นะก็ ulti ก็สามารถล้าง ซี ซี ได้นะครับตอนอวีจงจะ ซี ซี ป่วนไมโนทอร์เงี้ยไมโนทอร์ก็ทุบสวนได้เลยนะครับผมแถมยังมี skill heal เพื่อนได้อีกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่แก้ทางอวีจงได้นะครับผมและต่อมานะครับผมนั่นก็คือไอเทมที่สามารถป้องกันอวีจงได้นะครับผมไอเทมชิ้นแรกนะครับผมนั่นก็คือเกราะโบราณนะครับงาทะเลข้างสร้อยคอแห่งโทษโล่ผู้พิทักษ์วายุพิภพก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางอวีจงได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันอวีจงนะครับผมไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไว ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับ แล้วตอนนี้เรามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมและในเลน เอ็กซ์ พี นะครับเราเจอเป็นเทลิสลาด้วยนะก็เลนค่อนข้างแข็งเลยครับตานี้
Seconds till the enemy reaches
ต้องบอกว่าเราจะไปเอา kill จากเทลิสลานี่ยากนะครับถ้าจังหวะที่เขาไม่พลาดอ่ะ ถ้าพลาดนี่น่าจะได้นะครับ เราก็ต้องบอกนะครับว่าตานี้เราไม่มีแทงนะเราเป็น roam support นะครับ
真の竜のお通りだ。
ก็ต้องบอกว่าการหาจังหวะเปิดเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเปิดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าจังหวะเปิดเนี่ยก็สามารถเปิดได้จากเรานะไม่ก็เพื่อนเรานะครับ
喜びを知らぬ者が勝利の栄光をつかむことはない。
ถึงจะไม่มีแท้งเปิดนะครับมันก็เล่นได้นะก็ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้นะครับ
競い合いの精神がこの宇宙を動かして
เดี๋ยวก่อนนะทำไมเทลิลาเขามี buff ส้ม โอ้โหมาปุ๊บก็เปิดตกใจไปก่อนครับหนึ่งทีฮะ แต่ไม่ได้ตกใจฆ่าเราฮะตกใจที่มี buff ส้มเนี่ยแหละมาได้ไงครับเนี่ย
俺の栄光は
น่าจะไปขโมยหลิงมาเลยนะฮะ
彼方にまで轟きは。
พอ buff ส้มเราก็ไม่น่าจะตายเร็วขนาดนั้นนะ ไปขโมยหลิงมาจังหวะนี้ครับเกิดการทะเลาะกันในทีมหรือเปล่า หรือยังไง หรือเขามาเอา buff บ้านเรา ต้องดูนะครับว่าเป็น step หรือเปล่าหรือว่าแย่งกันเฉยๆแต่ดูทรงฮารี่ชน
内なる悪魔と一つ
buff ส้มแล้วนะครับ
友人が誕生。
น่าจะแย่งกันเฉยๆนะ แล้วก็พาเราคิดเยอะเลยนะครับเพราะว่าไม่เคยเห็นนะเขาเรียกว่า step แปลกตา
エムチャンピオンシップで不可能なことなどない。
และเลนล่างโดนประกบสองเลยครับโรเจอร์นะอันนี้ลำบากนิดนึงครับแล้วตานี้มีเซเรน่าด้วยนะอันนี้คือต้องระวังเลยครับเพราะว่าพี่แกตันทีนี่คือหลับเลยนะครับถ้าโดนระยะยิ่งไกลยิ่งนานนะ
星が燃えている。
よくやった。
แต่ก็พูดยากครับถามว่าจะหลบได้ไหมคือต้องยืนดีๆจริงๆนะฮะเพราะว่าบางจังหวะพี่แกก็ปาแบบจังหวะเซอร์ไพรส์มากนะ คือมันแทบจะหลบไม่ทันเลยนะฮะ
俺の栄光は宇宙の彼方にまで轟き渡る。
แล้วจังหวะที่เผลอ และโลลิต้ามาครับน่าจะรวมกันเต่าหมดนะ
M チャンピオンシップで不可能なことなどない。
และหลิงเปิดเต่าแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเลยนะ
俺は
ไปครับหินหนึ่งที่โอ้โหแล้วไม่ทันครับหลิงอันตีก่อนนะฮะ เมื่อกี้ถ้าทันนี่น่าจะได้ครับและแนวหลังเราโดนด้วยครับไม่ฮารี่โดนนะเรียบร้อยเลยครับช็อตนี้
貴様の運命は俺と共にある。見よ、俺のために星が燃えている。
เดี๋ยวเราเอาปูต่อนะเมื่อกี้ลาดปูไม่ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ อี พี น่าจะเลเวลห่างกันแล้วนะ เขาเลเวลห้าครับจะหกแล้วครับและโดนลาดไปอีกฮะเรียบร้อยเลยฮะ
星の力だ。
ต้องบอกว่าเทลาทุบลาดมานี่ ค่อนข้างสบายนะ เดี๋ยวต้องรอเรามี damage ก่อนมี item ก่อนนะถึงจะ
内なる悪魔と
น่าจะเล่นได้ระดับหนึ่งนะครับ เอเตสขึ้นมาครับ
友人が誕生した。
และข้างล่างโดนสองนะครับ
まだまだ実力が足りないようだな。
ไหวหรือเปล่าครับข้างล่าง และมีสิทธิ์ที่ป่าเขาจะไปด้วย อ้าวเรียบร้อยครับแล้วเจอหลิงเข้าไปครับจังหวะนี้ โอ้โหไม่น่ารอดฮะทรงนี้ สี่ตัวฮะรอดก็แปลกนะฮะ ต้องบอกว่าต้องมีฟิกด้วยนะช็อตเมื่อกี้นะครับ
競い合いの精神がこの宇宙を動かして。
เอาแล้วเรารอรับเลยละกันมาเลยครับหินก่อนหนึ่งทีครับสวยครับ
ありがとう。
ก็ดีนะที่เรามาดักนะครับแล้วก็คีบชนบ้านนะ
真の自身を超えることだ。
รีบกลับไปกันก่อนนะครับ ต้องบอกบางจังหวะก็ต้องทิ้งนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียเยอะกว่าเดิมนะครับ และอย่างหนึ่งยังไม่ถึงห้านาทีครับเทริลาเขาตีป้อมช้าอยู่แล้วนะอันนี้ก็ต้องดูเป็นตัวตัวไปนะครับ
競う喜びを知らぬ者が勝利の栄光をつ。
แต่ถ้าเป็นซันนี่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ปล่อยป้อมสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพี่แกนี่คือเร็วอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวดันชั้นดีนะครับ และเต่าจะเกิดครับฮารี่โอ้โหและฮารี่ไปลึกไปเปล่าเพื่อน
弱い者の来る場所ではない。
และฮารี่ลึกเกินไปครับและเต่าเกิดจังหวะนี้น่าจะเต่าฟรีเลยนะ แล้วเพื่อนเราโดนอีกครับไปครับเดี๋ยวเราต้องเปิดตีช่วยก่อนนะไล่ไปก่อนครับ และเซเลน่าจะเอาเพื่อนเราโอ้โหแล้วเพิงวอดอีก ไปครับเราน่าจะเอาสักตัวนะ สวยครับได้เซเลน่านะต้องบอกว่าเขาลึกแล้วนะครับเขาจ่ายหมดแล้วนะ
から立ち去れ。
ไปครับแล้วจังหวะนี้สลับเลยเลยนะเพราะว่าเทริลาก็ลงมาเหมือนกันนะครับ
俺の栄光は
แล้วโรยต้ามาทำไมครับเนี่ย
宇宙の彼方にまで
เอามาอย่างนี้ก็สวยดีครับ
Gather at the turtle!
เรียบร้อยเลยฮะมาจังหวะนี้ครับ แล้วได้เต่าป่ะเพื่อน โอ้โหไม่ได้
Has slain the turtle.
โอ้โหแล้วหลิงโลครับจังหวะนี้ไม่ตายไงตายไหมไม่ตาย
Our turret is under attack.
แล้วนาน่าเราโดนเซเลน่าปาตันใส่ครับเมื่อกี้ ถอยเลยนะจังหวะนี้เพื่อนเราหายหมดนะครับ แต่ฮารี่เหลืออยู่ก็หมด ulti แล้วนะก็ถอยเลยครับไม่มี skill เล่นกันแล้วนะ
M チャンピオンシップで不可能なことなどない。競い合いの
และกลางอย่าให้เสียครับต้องกลับไปกันนะ
宙を動かし
เพราะว่าเป็นเลนที่ค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าเลนกลางแตกนี่คือป่าระเบิดแน่นอนครับ พื้นที่มันเปิดนะ
貴様の運命は俺と共にある。
และอยู่กลางกันสี่ตัวครับและเทลาขึ้นไปเป็นห้าตัวครับเราต้องไปนะ
勝利は俺のものだ。
ไปครับเราไล่หลัง อ่าแล้วจังหวะนี้ครับเทลิลาครับหนึ่งทีครับโดนเราเด้งหนึ่งทีไหมแล้วโดดกลับไปก่อนครับแต่เจ็บนะ โอ้โหแล้วฟิก ต้องฟิกครับถ้าไม่จ่ายฟิกนี่คือได้แน่นอนนะเทน่าปาตานมาครับ แล้วเราขอป้อมได้ไหมป้อมเนี้ย
弱い者の来る場所ではない。
ไปเพื่อนลุมป้อมกัน สวยครับ
Team destroyed a turret.
และเทน่าจะเปิดเพิ่ม และหลิงมาพอดีครับจังหวะนี้แล้วโดนเพิงวอดอีก น่าจะไม่รอดครับ โหแล้วจังหวะนี้ครับเดี๋ยวเราต้องเปิดมังกรไปไล่นะ
An ally has been slain. Our turret has been destroyed.
ป้อมเรานี่จะหายหมดแล้วนะครับเพราะว่าคอสเนี่ยเงินค่อนข้างห่างกันนะ
Our turret is under attack. Gather at the turtle.
แล้วคอสรวยจัดครับตานี้
Gather at the turtle. The enemy has slain the turtle.
เราได้แค่มาโซนนะครับเพราะว่าจะล้าเต่านี่จากป่าเขานี่ค่อนข้างยากนะครับเพราะเขามี spell ฟาร์มนะ แต่ครับเดี๋ยวเราต้องไปการบนนะเพราะว่า creep ดันลงมานะครับ
不可能なことなどない。
จังหวะนี้ต้องแยกกันการก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นอ่ะจะโดนคอสทำ wave ยาวนะครับ
貴様の運命は俺と共にある。
และ buff หลิงห้าวิครับผม
内なる悪魔と一つになった。
อย่าว่าแต่จะไปตัด buff เขาเลยนะตอนนี้คืออยู่บ้านเรานี่คือจะโดนเขาล้วงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขามีเซเลน่าไงประเด็น เซเลน่าคือถ้าปาตันได้นี่คือเล่นได้ชิวๆนะครับ
ない。
ไปครับแล้วจังหวะนี้น่าจะได้นะ เพื่อนเราโดนด้วยนะครับ เราก็ไล่หลังไปก่อนครับจังหวะนี้ สวยครับเอเต้ที่มาครับ เอาแล้วคอร์สแหลมๆนะครับจังหวะนี้โดนครับหนึ่งทีฮะ คอร์สโลโลจัดอะบอกเลยนะครับ เอาแล้วใครตามไปครับโอ้โหโรเจอร์ตามไปยิงครับเกินไปเป้า หนีมาเพื่อนเดี๋ยวต้องรีบไปรับโรเจอร์นะ
友人の方向。
ไปครับแล้วได้เทลามาหนึ่งตัวครับปล่อยโลลิต้าไล่ไปครับ และหนึ่งทีครับ โอ้แล้วฟิกอีกแล้วนะสำหรับเทลิลา
手になってやろう。
แล้วเข้ามาหลังครับสำหรับหลิงครับ และน่าจะหนีไปได้นะเพราะว่าตัวหลิงนี่พิ้วอยู่แล้วนะครับ
真の挑戦
ถ้าเราไม่มีตัวจับตานี่คือพี่แกก็โดดไปโดดมานะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้เคลียร์คลิปก่อนนะครับ
競い合いの精神がこの宇宙を動かしているのだ。
แปดวิครับ ฮารี่เราตุยอีกแล้วครับจังหวะนี้ ต้องบอกว่าเมื่อกี้ไปแหลมเกินไปฮะสำหรับฮารี่เพราะว่าเพื่อนเขาถอยหมดแล้วนะ ไม่ก็โดนปาตันนะครับช็อตเมื่อกี้
Battle spell in cooldown.
แล้วเขาเปิดหลอดเลยครับเขาไม่เสียอะไรอยู่แล้วนะ
俺の栄光は
แล้วจังหวะป่าเราตุยด้วยนะครับ
まで轟は
The enemy has slain Lord. Ult is not ready.
แล้วจังหวะนี้โรเจอร์ครับ split push ไปครับ
まだまだ実力が 足りないようだな。
น่าจะต้องกลับมาเพราะว่าเสี่ยงโดนหลิงนะ ด้วยความที่เป็นหลิงนะครับอันนี้คือต้องเข้าใจนิดนึงนะ ตัวพี่แกนี่โดดไปโดดมาครับไวมากครับ และฮารี่เราโดนอีกแล้วครับรอดหรือเปล่าครับ แล้วเราหินให้ครับสวยๆ
運命は
โอ้โหเมื่อกี้เกือบไปครับถ้าเราไม่หินให้นี่โดนแน่นอนครับ แต่ต้องหินจังหวะเป๊ะนิดนึงนะ
Our turret has been destroyed.
ไปครับหนึ่งทีต้องโดดออกนะ แต่ก็อยากตอดเล่นครับไม่ได้กะฆ่านะครับเพราะว่าฆ่าค่อนข้างยากนะแล้วโดนปาตันอีกแล้วครับ เกือบไม่รอดครับฮารี่
競う喜びを
ไปครับเด้งหนึ่งทีแล้วไม่โดนใครครับต้องเปิดตีออกก่อนนะ สวยครับมีเอเต้ทิวให้ครับก็ยืนค่อนข้างสบายนะ
Turret has been destroyed.
แล้วเราไล่ลึกๆเลยครับและเซน่าจังหวะนี้ผลักเรามาหนึ่งทีครับ ตีไล่ครับ แต่โรเจอร์เราได้ไปนะ จังหวะนี้วิ่งสวนเราครับเรา warp กลับนะ
俺に星のご加護。
เขาน่าจะเห็นนะแต่น่าจะทิ้งมากกว่านะครับเพราะว่าเอาโรเจอร์คุ้มกว่านะ โรเจอร์ก็เลยโดนไล่ต่อเลยนะครับ
俺の栄光は宇宙の彼方にまで轟は。
เดี๋ยวเราต้องกัน wave ก่อนนะ เพื่อนถอยก่อนนะครับ wave ชนบ้านรัวๆแล้วนะ ต้องบอกว่าเราต้องกล้าเล่นนะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีแทงนะครับ
宇宙を動かしている。
เราต้องยืนค้ำให้เพื่อนนะแล้วตอนนี้คอร์สคือเงินห่างมากครับเงิน เก้าพัน แล้วครับเราเพิ่ง เจ็ดพัน เองนะ แล้วเราต้องกันในบ้านนะครับเพราะว่าเราไม่มีตัวแทงนะครับก็ยืนค่อนข้างยากนะไปกันนอกบ้านก็ลำบากนะครับ
内なる悪魔と一つになった時、
แล้วจังหวะนี้ครับเข้าไปปั่นเล่นหนึ่งทีครับ
竜神が竜神の方向。
โอ้แล้วเซน่าปาตันมาจังหวะนี้เรียบร้อยฮะโอ้โหยาวเลยฮะ
弱い者の来る
แต่ต้องบอกว่าช็อตเมื่อกี้คือพลาดอย่างแรงครับ แหมเข้าไปเล่นเยอะไง ก็คิดว่ามี ulti ออกนะครับ แต่โดนเซน่าปาตันมาครับเขาเรียกว่าห้าวเองฮะไปครับรีบ ulti เลยครับช็อตนี้แล้วไล่แนวหลังก่อนเลยครับ เฮ้ยหลิงตายนะเพื่อน ไปครับได้หลิงแล้วนะ โอเคครับหลิงตายครับหลอดน่าจะไม่ได้นะ
俺の決意は揺るぎはしない。
สวยครับฮาร์รี่ได้หลอดนะ ต้องบอกว่าเมื่อกี้ไม่มีหลิงนะครับแต่ต้องแลกกับเพื่อนไปครับได้มาอย่างนี้ครับรับคอร์สหนึ่งทีครับ และคอร์สจะตายครับ สวยครับได้คอร์สนะ โอ้โหแล้วเพื่อนเราตายหมดเลยครับ ต้องบอกว่าช็อตนี้ไปได้หลอดมาก็จริงครับแต่ก็แลกกับทั้งทีมเลยนะ แล้วเมื่อกี้โรดิต้าเปิดด้วยนะก็เรียบร้อยครับ
競う喜びを知らぬ者が勝利の栄光。
ต้องยืนกันแข็งนิดนึงครับ ต้องหลบเซน่าปาตันด้วยนะ เพราะถ้าเซน่าปาตันโดนจังหวะนี้น่าจะจับตายเลยนะครับเพราะว่า damage เริ่มแรงกันแล้วนะ
まだまだ実力が足りないようだな。
โอเคครับตอนนี้เพื่อนก็เกิดกันแล้วนะ ต้องบอกว่าเกมนี้ยื้อแน่นอนครับ
エム チャンピオンシップで不可能な
เราจะเดฟถึงที่สุดนะ แต่จังหวะนี้หลิงครับต้อง ulti ออกไปครับ เอาแล้วหลิงเข้ามาอีกรอบหนึ่งครับระวังเจ็บนะเพื่อน
弱い者の来る場所ではない。
เฮลาตัดสินใจเปิดเลยครับเราก็เปิดเลยเหมือนกันครับ สวยครับเดี๋ยวเราถอยก่อนนะเพราะว่าเราโลแล้วนะฮะ เข้าไปนี่คือเสียงตุยมากฮะ
競う喜びを知らぬ
หลอดอีกเก้าสิบวิครับอันนี้คือเราไม่ต้องรีบเลยนะ
勝利の栄光をつかむことはない。
จังหวะที่จะเอาหลอดนี่ก็ยากอยู่แล้วนะครับเพราะเราต้องการบ้านนะ แต่ประเด็นคือเคลียร์ลึกนี่ไม่ได้ด้วยนะครับมันเสี่ยงมากเลยนะเพราะว่าถ้าโดนปาตันใส่ก็คือแทบจะตายเลยนะครับ
内なる悪魔と一つになった時、竜神が誕生した。
แต่ฮาร์รี่เราไปลึกเกินไปหรือเปล่าครับและนี่คือลึกจัดนะครับสำหรับฮาร์รี่ เรียบร้อยครับ รอดก็แปลกครับลึกมากครับ
貴様の相手になってやる。
จังหวะไม่น่าไปนะเมื่อกี้ แต่โรเจอร์ไปเอาป้อมล่างมาครับและโดนดักนะครับ น่าจะไม่ได้กลับครับสำหรับโรเจอร์
エムチャンピオンシップ
และจังหวะนี้ใครจะไปรับฮะเดี๋ยวผมต้องการ wave ก่อนนะ
などない。
ไปรับได้ไหมเพื่อน
竜神の舞。
แต่ต้องบอกว่ารับไม่ทันครับมันไกลเหลือเกินครับ
貴様の運命はと共にある。
และหลิงลำเลยครับตัดสินใจเอาเลยครับและได้ไปครับ และเจ้านาน่าด้วยครับแต่นาน่าไม่มี passive ครับเรียบร้อยฮะ
竜神の舞。
โอ้แล้วไม่ได้หลิงครับช็อตนี้เสียจัดฮะ ไปครับเราต้องเปิด ulti ไล่ก่อนนะโดนปาตันมาแต่เรามีโล่อาทิน่าช่วยนะ อย่างน้อยก็ช่วยได้นะครับ
Our inhibitor turret is under attack.
แล้วจังหวะนี้เราเดฟกันยาวๆครับ รอเพื่อนเกิดนะอ่าแล้วเอเตสเกิดมาแล้วครับ อารีโดนปาตันไป แล้วเขาจะจบบ้านครับเราไม่ให้จบนะ เราขอยืนเอาตัวค้ำก่อนครับสวยครับแล้ว ulti จังหวะนี้
実力が足りないようだ。
ต้อง ulti แล้วนะครับไม่งั้นยืนไม่ไหวแล้วนะครับ อือหือ ต้องบอกว่าเมมครับช็อตนี้ สวยครับได้โรยต้านะ โรยต้าโลครับต้องบอกเขาต้องถอยกันก่อนนะแล้วเราเปิดมังกรไล่เลยครับเอาแล้วคอสโลเพื่อน มารับคอสหน่อยครับ สวยครับ แต่โรยต้าเจ็บนะเจ็บนะโรยต้า เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราต้องกลับไปกันก่อนนะเพราะว่า creep ชนบ้านนะครับ
Under attack.
โอเคครับ creep เราเกิดนะเมื่อกี้เกือบไปครับลุ้นอยู่นะว่า creep จะเกิดหรือเปล่านะครับ
競い合いの精神がこの宇宙を動かしている。
Turret is under attack.
ต้องบอกช็อตเมื่อกี้เราก็กล้าเล่นเกินไประดับหนึ่งนะลืมดูบ้านเลยนะฮะ
俺の栄光は宇宙の彼方にまで轟く。
แต่ก็ดีครับที่ไล่ศัตรูออกมาได้นะ แล้วเมื่อกี้หลิงตายด้วยนะครับถ้าหลิงไม่ตายน่าจะบ้านเราน่าจะไม่รอดแล้วนะครับเมื่อกี้ โอ้โหแล้วโดนล้านหลอดครับช็อตนี้ครับเศร้าเลยฮะแล้วจะหินจับหลิงไม่ได้อีกฮะแล้วตัวพี่แกไวเหลือเกิน เอาแล้วลงมาจังหวะนี้โดนสิครับขอคืนหนึ่งทีฮะ ขายออกก่อเกิดไปครับไม่เป็นไรครับรับต่อครับสวยครับ ต้องบอกว่าโดนล้านหลอดอีกตัวนะฮะ
まだまだ実力が足りないようだな。
นี่เราได้หลอดตัวเดียวเองนะครับผม แต่หลอดมาแล้วนะครับ จังหวะนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องฝืนเล่นนะเพราะว่าถ้าไม่งั้นคือหลอดเข้าบ้านแน่นอนครับ เดี๋ยวต้องยืนค้ำหน้าหน่อยครับ
真の挑戦
ไปครับค้ำหน้าครับ
自身を超えることだ。竜神の方向。
เราไม่ให้จบนะ เราขอตัวแท้งเลยครับ
貴様の愛、
ไปครับแล้วเราอันติไล่ครับ
ものだ。
เทน่ากับโรยต้าอยู่กับเรานะ สวยครับไล่ไปแล้วนะ ต้องบอกว่าโลจัดครับสำหรับสองตัวนี้ และคอร์สมาครับขอหนึ่งทีครับ อย่างน้อยได้ stack ครับ และโรเจอร์ยิงฟรีครับมุมนี้ โอ้โหแล้วเข้าบ้านสองทางครับหลิงจะเข้าด้วยครับ
Our base
ไปครับได้ครับ ต้องบอกว่าหลิงฝืนเล่นกันไปนะเมื่อกี้ เราแทงคอร์สก่อนครับเราไม่ให้คอร์สเข้านะ
Our base is under attack.
สวยครับ
来る場所ではない。
และโรยต้าโลจัด แล้วไม่ถึงไง ระยะมันอีกนิดนึงครับ
貴様の運命は
เราบอกฝืนเล่นงี้เราก็ฝืนเล่นเหมือนกันครับ
俺と共にある。
Request backup.
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้เราไม่มีแทงนะครับเราก็ต้องยืนค้ำให้เพื่อนให้ได้นะ
宇宙を動かしている。
แล้วเราขอดันเวฟก่อนนะครับ ไปเพื่อนอย่าลืมเคลียร์ล่างนะ
俺の栄光は
เดี๋ยวโดนช็อตทีเผลอมานี่ฮาเลยนะฮะ แต่ก็ต้องบอกว่าเกิดขึ้นได้นะช็อตทีเผลอนะครับเพราะว่าจังหวะพลาดนะ และโลลิต้าขึ้นมาครับ ฮารี่เราก็ลึกอีกแล้วครับไปดักตรงนู้น แต่ถ้าได้มาก็คุ้มนะ แต่ต้องบอกว่าดักค่อนข้างลึกครับถ้าโดนเห็นมาเมื่อไหร่นี่เรียบร้อยครับ แต่ดีที่โลลิต้ากับเทลาอยู่กับเราครับและจังหวะนี้ครับเซน่าไปเดินอย่างนั้นฮะ เรียบร้อยเลยฮะ ได้หลิงอีกสวยครับผม
Slain. Launch attack.
ต่อตัวตึง damage ของฝ่ายตรงข้ามครับล้มไปแล้วนะ
Launch attack. Initiate
เหลือแท้งสองตัวกับ เอ็ม เอ็ม นะครับ
Launch attack.
星が燃えている。
และคอร์สกำลังจะตุยครับสวยครับ
Killing spree. Your team launch attack.
แต่น่าจะจบได้นะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปค้ำเลยนะครับ รอจังหวะเล่นครับ และหินไปครับสองตัวเน้นๆครับ ไปครับอันติป่วนอีกหนึ่งที
Team destroyed.
แต่โรยต้าจะตายครับ แต่น่าจะจบได้นะ
Launch attack.
ต้องบอกว่าโดนมาสามทางครับแต่ก็ยังเอ็นได้นะ เกือบไปครับ จี จี ครับผม ต้องบอกว่าตานี้เล่นค่อนข้างเหนื่อยเลยนะครับเพราะว่าไม่มีตัวแทงนะต้องบอกว่าตานี้ถึงจะไม่มีตัวแทงนะครับแต่ศัตรูก็ปิดเรายากนะครับเพราะเรามี support เอเตสนะครับฮิวแบบขึ้นมาอย่างเยอะนะครับถ้าไม่มีนี่คือเรียบร้อยไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวเราก็ไม่ใช่แบบว่า full tank ด้วยนะเราก็เป็นกึ่งนะครับเป็น fighter นะครับถ้าออก full tank น่าจะได้ยืนมากกว่านี้นะครับแต่ก็เรื่อง damage ก็จะหายไปนะต้องแลกกันนะครับโหแล้วฮารี่เราตายไปเก้าตัวเพื่อนต้องบอกว่าฮารี่เขาพยายามจะไปล้วงนะครับแต่ก็โดนเจอตัวนะก็เลยเรียบร้อยเลยนะครับแล้วฝั่งนู้นเป็นหลิงด้วยนะครับเอาพี่แกกด ulti มาจังหวะดีๆฮารี่ ulti ก็เรียบร้อยครับเขาเรียกว่าไม่โดนอะไรนะหลบ ulti ฮารี่ได้ครับอันนี้เราฆ่าเจ็ดนะครับตายสามแล้วก็ assist สิบสองนะครับเงินนี่ก็คือโดดไปแล้วนะทำ damage ไป เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับตีป้อม หนึ่งพัน นะครับแล้วก็แทงไป สองแสนหนึ่งหมื่น นะก็ต้องบอกว่าทำไมที่แทงเยอะนะครับก็เพราะว่าเอเตสฮิวเลือดให้เรายืนแทงได้ด้วยนะครับแล้วก็ได้มาจาก passive เราด้วยนะครับก็ยืนแบบอึดๆไปเลยนะครับตานี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.